พออเมริกาเข้าไปยึดทรัพย์มูลค่ามหาศาลขนาดนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทางกัมพูชาเองก็อยู่เฉยไม่ได้ ออกมาปกป้องเฉินจื้อทันทีค่ะนายทัศสุขะโฆษกกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชานะคะก็บอกว่าบริษัท Prince Holding Group ปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบทั้งหมดที่จะดำเนินกิจการในกัมพูชาและการที่รัฐบาลกัมพูชามอบสัญชาติให้กับนายเฉินจื้อก็เป็นไปตามกฎหมายของกัมพูชาด้วยเช่นเดียวกัน โดยเขาบอกว่ากัมพูชาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรจะมีหลักฐานเพียงพอในการดำเนินคดีกับ Prince Holding Group แล้วก็นายเฉินจื้อ แล้วก็ย้ำว่ากัมพูชาพร้อมให้ความร่วมมือทันทีที่ทั้งสองประเทศนั้นแสดงหลักฐานที่ชัดเจนออกมาค่ะโดยเขาย้ำว่ารัฐบาลของกัมพูชาไม่ได้ปกป้องคนทำผิดกฎหมายแล้วก็เน้นว่าตอนนี้กัมพูชายังไม่ได้มีการกล่าวหา Prince Holding Group แล้วก็นายเฉินจื้อว่ากระทำการละเมิดกฎหมายของกัมพูชาแต่อย่างใด แปลแบบสั้นๆก็คือว่ากัมพูชาพยายามจะบอกอเมริกาและอังกฤษว่า ฉันไม่ได้ปกป้องคือเรียกง่ายก็คือออกมาปกป้องเฉินจื้อนั่นแหละแล้วก็บอกว่าเฉินจื้อเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรของกัมพูชาเลยเพราะนี่คือการทำธุรกิจที่เกิดขึ้นในกัมพูชานี่คือกิจการที่เกิดขึ้นในกัมพูชาอยู่ภายใต้กฎหมายกัมพูชา แล้ว เฉินจื้อและ Prince Holding Group ก็ไม่เคยทำอะไรที่ผิดกฎหมายของกัมพูชาเลยอเมริกากับสหราชอาณาจักร มาทำแบบนี้ได้ยังไง ถ้าหากว่าต้องการจะทำแบบนี้ต้องเอาหลักฐานมา ซึ่ง กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเนี่ยก็คงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะคะแล้วก็ยื่นเรื่องต่อศาลในนครนิวยอร์กฟ้องนายเฉินจื้อ ว่าอยู่เบื้องหลังการเปิดศูนย์หลอกลวงก็คืออยู่เบื้องหลังพวกแก๊งสแกมเมอร์ที่เป็นฐานของ สิ่งชั่วร้ายต่างๆนะคะกระจายอยู่ทั่วกัมพูชาโดยเหยื่อซึ่งถูกล่อลวงแล้วก็บังคับให้เข้าสู่การทำงานเป็นสแกมเมอร์แล้วก็หลอกลวงผู้เสียหายทั่วโลกให้ร่วมลงทุนในเงินดิจิทัลด้วย Prince Holding ก่อตั้งเมื่อปี 58 ปัจจุบันมีสาขามากถึง 30 สาขามากกว่า 30 ประเทศค่ะจดทะเบียนภายใต้ฉากหน้าก็คือเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ให้บริการผู้บริโภคแล้วก็เป็นผู้ให้คำปรึกษาทางการเงินนะคะอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นนายเฉินจื้อและพรรคพวกกลับลักลอบเปลี่ยน Prince Holding นั้นให้กลายเป็นหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้วก็มีฐานอยู่ที่กัมพูชาด้วยหลักฐานอันนี้ก็เลยทำให้กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐยื่นเรื่องนี้ต่อศาล เขาเชื่อว่าหลักฐานของเขาแน่นหนาเพียงพอและก็นอกจากนั้นเนี่ยยังได้มีการดำเนินการยึดทรัพย์ของนายเฉินจื้อและ Prince Holding จำนวน 127,000 กว่าบิตคอยน์หรือว่าประมาณ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็เกือบ 500,000 ล้านบาทเลยทีเดียวเนี่ยนะคะซึ่งก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีเขาบอกว่าถ้าหากว่านายเฉินจื้อถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริงนอกจากจะต้องถูกยึดทรัพย์แล้วอาจจะต้องเผชิญกับบทลงโทษจำคุกเป็นเวลานานสูงสุดถึง 40 ปีด้วยอันนี้คือแนวทางของสหรัฐอเมริกาที่ ดำเนินการเรื่องนี้ส่วนสหราชอาณาจักรก็มีรายงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าได้มีการสั่งอายัด อสังหาริมทรัพย์ 19 แห่งในกรุงลอนดอนมูลค่ารวมๆกันแล้วเนี่ยมากกว่า 100 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 4,000 กว่าล้านบาทซึ่งตรวจสอบแล้วว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายของนายเฉินจื้อซึ่งมีที่มาที่ไปของทรัพย์สินต่างๆนานาเหล่านี้ก็มาจากการหลอกลวงนักลงทุนนี่แหละค่ะ